เอาละครับก็กลับสวัสดีครับท่านผู้ชมเราอยู่กับผมแนทกับเกมเอ่อฟีฟ่านะแต่ตอนนี้ไม่อยู่ในเกมนะ <laughs> ก็ผมจะมาเอ่อรีวิว เอ่อระบบเติมไม่ใช่เลย กิจกรรมแลกเชลนะก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะก็คือ นะฮะก็จะมารีวิวอันนี้นะก็คืออ่า Xmas เหรอโปรโมชั่นอะไรไม่รู้เออนั่นแหละนะฮะก็ซึ่งแลกแลกเชลเป็น cash รับรางวัลฟรีตั้งแต่ ยี่สิบสองธันวาถึงยี่สิบเจ็ดนะฮะก็สองครั้งต่อดีนะฮะ ก็ซึ่งสิ่งของที่จะได้เนี่ยจะเป็น เอ่อ อี ซี ป่าวะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเนี่ย แล้วเชลเป็นแคสจะได้โบนัสอย่างนี้อืมก็เป็นการ์ด อี ซี Base นะฮะสามสิบนะฮะ top สามสิบมีลุ้น World Legend ก็เอ้ย World Best กับ World Legend ด้วยนะฮะ แล้วก็ไอเทม เอ่อแคปซูลเว็บสิบห้านะ ก็ผมจะมา แลกให้ดูเลย ผมเติมไปร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งก่อน อ่านี่ฮะ มันจะให้ใส่เอ้ยให้ติ๊กว่าเราจะเอาผู้จัดการคนไหนนะผมจะเอาแรกนะ อ่า คุณได้รับของฝากแล้วแล้วก็เหลือเจ็ดสิบห้า ก็เติมอีกเอ้ยแลกอีก อืมโอเค รหัสเดียวกัน นะฮะแล้วก็พอครบสองครั้งมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้เหมือนเดิมปกตินะฮะ ก็ ไปรอไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ เอาละครับก็มาอยู่กันในเกมนะฮะก็ซึ่งได้ของดังนี้นะจ๊ะ นะครับ ก็ อืม สองอันก็รับไปเลย เอ้ย มา ซอฟสามสิบลุ้น World Best แล้วก็ World Legend นะ อืมไป เก้าล้านอะไรวะ นะก็ ไปไปสุดท้ายนะก็ กาเรตเบลได้ไหมเออกูอยากใช้มากเลยเนี่ยอ้า โอ้ยสัตว์พอเลิก เฉีย ตึง ขายเลยจบ โหแล้วไอ้นี่มากองหลังนะ อะไรวะ ขออะไรวะคอนชินี่ป่ะอ่านเช็คเลขเธอถูกป่ะเนี่ย ไม่รู้นะฮะก็ ดูเวลดีกว่าจะจะจะสักบวกสอง บวกสามก็ได้นะ อืม ไม่ได้ไม่ ผมไม่ค่อยชอบอะขายดีกว่า นะฮะแล้วก็วิลเลียม เล่นเป็นปีกนะฮะกองกลาง เอ้าเมาส์อย่าค้างสิ จัดสักบวกสามแล้วกัน ถ้าสมมติว่าผมเล่นนะผมไม่ค่อยตีบวกเท่าไหร่ อืมก็ได้อยู่อะแต่ไม่เอา <laughs> ขายไป โอ้โหเซ็งเซ็งเป็ดเลยได้ นึกว่าจะได้แบบของดีๆนะ แต่ตัวแพงๆนะเนี่ย หมื่นห้าแต่มาเกต อืมแต่แต่เทมอัปเกรดว่ะไม่เอา อืมอ้าวเฮ้ยมีนี่ด้วยเวย อ่าอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะ ซื้อไป หนึ่งครั้งต่อยดีป่ะเนี่ย อ๋อมันจะหนึ่งครั้งต่อยดีด้วยนะ ช่างมุมมองเลยไอแมวมอง เอาดีไหม เดี๋ยวผมลองแลกดีกว่านะฮะก็บวกสองนะ บวกสองมูลค่ามากกว่า อืม ผมนี่เกาหัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูปีอะไร สิบสี่เหมือนจะเห็นสิบแวบๆน่าจะเป็นสิบสี่เวอร์นะ อืม สิบสี่เวอร์สิบยูสิบแปดอี โอเคโอเคโอเค สิบหก อี ซี ด้วย แล้วตอนช่วงนี้ อี ซี มันกำลังมาด้วยนะ ก็คือกำลังแพงเลยทีเดียว เอ้ยผิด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  สิบหก อี ซี จุดเจ็ดล้าน สิบสามล้าน ไม่จริงไม่น่าขายตัวนี้เลยนะ โอ้โห อี ซี หมดแล้วยกเลิกยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน เราได้ทุนละสองตัวงั้นแล้วก็จะไป ซื้ออืมอีกตัวหนึ่ง แล้ว บวกสอง โอเค ซื้อรัวๆเลย แล้วก็ไปซื้อ อี ซี สักตัวหนึ่ง ซื้อตัวอะไรดีเนี่ย มีแต่ตัวแพงๆนั่นเลย ปีเก้ปีเก้สิบล้านไปเอาปีเก้ได้ปะ บอกเลยทุ่มทุ่มเยอะ พอปะวะ แล้วก็ อืม สิบสี่เวอร์ สิบสี่เวอร์นะฮะ สิบสี่สีเขียว อืม เดนอฟซี่ ไปแล้วไปตีทำทุนเอ้ย ตีบวกรอฮะ อ่านอ่านก่อนก็ใช้นักเตะแปดคนตามพีที่ระบุ ใช้นักเตะบวกสองสี่คน ไม่ต้องกดหรอก ไม่ต้องชนไม่ต้องชนเออ ลุย เออ ไปไป อืมโปรลาคี เล่นในนั้นด้วยปีกนะเนี่ย โอเค มาฮะ ลุยเลย ตีบวกนะฮะก็จะได้ เงื่อนไขของมันสักทีนะผมก็ไม่เคยนั่นแลกเปลี่ยนของ วี พี เลยเนี่ย ไม่ค่อยเล่นโดยเกมนี้ เอ้า <gasps> บวกสองยังแจกอีกเฮีย อืม ยังแจกอีกบวกสอง เครื่องบวกสองหนึ่งบวกหนึ่งแท้ๆเลย สามแสนตัวละสามแสนยังแตกโอ้โหอะไรวะ เออ อืมพอยังวะ บวกสองสี่ขาดตัวหนึ่ง ไป อันนี้ไปศูนย์หกบ้างดีกว่านะ ศูนย์แปดอีก็ได้ เปโลสิบห้า จอรีน่า ไอ้โจเซ่ดิเออชอบอ่านชื่อผิดเรื่อย อยู่หงด้วย มาผ่องผ่านตัง เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป อืมไปไป หัวล้านอย่างนี้อย่าแตกนะเว้ย เออ ออกเฉย ไป สามตัว อืม เหมือนจะครบแล้วนะ อืมอืมอืม สิบยี่สิบห้าล้าน โอเค ทีนี้เหลือไม่ใช่นักเตะแปด แปดแล้ว ไปซื้อมีอีกไหม ซื้อมีอีกซื้อมีอีก เอานี้ไปสิบเบอร์สิบ สิบอะไรดี สิบอีศูนย์หกศูนย์หกไป ต้องครบ บวกสามก็ล้าน ชาบีไม่มี ซื้อบวกสองไป โอเค ไปไปไปลุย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  อ่าของ วี ไอ พี เออ ไปลุยลุย โอเค ลุย โอ้ยมีสีทองว่ะ บาร์เซโลนาสองตัว Less of World อะไรวะ คีราไหม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อาราบาบอกสอง เหมือนจะอาราบาน่าจะน่าจะคุ้มสุดละ อืม ไป <gasps> ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย สามสิบสามล้าน ขายเลยนะ ก็ มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ก็ อืม มันไม่มีอะไรให้เปิดแล้ว ซูนี่ก็เปิดเลย อืม สิบแพ็คนักเตะหนึ่งอัน ปีเป็นสิบหก โอเค ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่ชนะ มัน ธีรทร ใช่ปะอ่านชื่อผิดไหมเนี่ย ไปก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อ่ะส่วนของที่ได้เนี่ยอย่างเช่นอาราบาเนี่ยก็ ขายทิ้ง เอาตังค์ทำทุนนะ แล้วพบกับใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะปุ่ม Subscribe อยู่ข้างล่างนะก็ เพื่อเป็นติดตามคลิปผมในคลิปคลิปหน้านะก็บ๊ายบายนะจ๊ะขอบคุณครับที่รับชมนะฮะ